สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ FC ของจูเลนะคะ วันนี้กลับมาพบกับจูเลอีกแล้ว แล้วก็มากับลูกค้าที่น่ารักของจูเลนะคะ เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกลูกค้ากันค่ะว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับจูเลแล้วก็รู้จักกับจูเลช่องทางไหนนะคะ สวัสดีค่ะพี่อิสระ สวัสดีค่ะพี่อุบอก FC แฟนเพจทางบ้านจูเลนิดนึงว่าพี่รู้จักจูเลได้ยังไงคะ
รู้จักน้องจูเรทางเพจค่ะ ติดตามน้องมานานแล้ว แล้วน้องน่ารักค่ะ บริการดีมากเลยเพราะอยากได้รถคันใหม่เราก็เลยติดต่อน้องจูเรมาค่ะ
ค่ะหนูบริการดีจริงตามรีวิวจริงไหมคะ
บริการดีจริงค่ะ ตามรีวิวเลยเป๊ะมาก
วันนี้มาเจอจูเลตัวจริงเสียงจริงพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
พี่พอใจมากค่ะ ประทับใจทุกอย่างเลย
หนูตามงานดีนะ
ตามงานดีมากเลยจ้ะ
มีนิดนึงไหมคะติหนูนิดนึงที่บริการไม่ดี
ไม่มีติเลย
ไม่มีติเลย
ดีมากเลย
คะแนนเต็ม100เท่าไหร่คะ
เอาพี่ให้100เลย
ให้100เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะพี่อิสระวันนี้ดีใจไหมคะได้รถแล้ว
โอเค
ดีใจครับได้รถแล้วครับ
เซลล์สวยไหมคะพี่ <laughs> หนูบ้ายอหน่อย
สวยครับ <laughs> สวยครับ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้ happy นะคะ
happy ครับผม
โอเคหนูตามงานเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ๋อดีครับตามงาน100%เลยไม่ทิ้งลูกค้า
ค่ะ
ตามได้100%เลย
เบื้องต้นพี่ happy
ครับผม
โอเค โอเคค่ะยังไง FC ทางบ้านจูเลนะคะใครคิดจะซื้อรถนะคะต้องนึกถึงจูเลนะคะจูเลบริการดีแน่นอนลูกค้าทั่วประเทศจูเล confirm แล้วก็วันนี้ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงของจูเล confirm ไหมคะ
confirm ค่ะ
ยกนิ้วให้หนูหน่อยค่ะ confirm ไหมคะพี่อิสระโอเคค่ะยังไงจูเลขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
confirm ครับ